กันคู่และท่านธีรพงศ์ศรีประเสริฐเป็นผู้มอบรางวัล ในส่วนของรายการรางวัลดีมอบใบประกาศเกียรติคุณให้หน่วยงานสนับสนุนการแข่งขันฟุตบอลในวันนี้เรียนเชิญท่านด้านบนนะคะท่านอาจารย์ประจบนะคะจะรับโล่ เป็นผู้แทนรับหน่วยงานสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการได้แก่สำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยนะคะ เด็กๆช่วยดูจากด้วยนะคะ ดูบันทึกภาพนะคะ อีกสามปีนะคะซึ่งก็จะเติบโตเป็นนักฟุตบอล ขอขอบคุณท่านอาจารย์จูเนียร์อบตโคกรวงสิงห์ซ็อกเกอร์เอและบีค่ะ แทนทีมเชียร์ได้ค่ะ ค่ะขอบคุณท่านรองเสรียอดรัตน์ค่ะลำดับต่อไปเป็นเชิญค่ะและทีมโรงเรียนบางระจันวิทยาค่ะ ได้มานะคะอย่างไรมาติดต่อรับใบประกาศจากภายหลังได้ค่ะ รุ่นเยาวชนอายุไม่เกินสิบเจ็ดปีที่ได้ส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขัน ค่ะมีการสลับนำไปแลกเปลี่ยนกันได้ ช่วยดูความสวยงาม ค่ะเรียบร้อยแล้ว ในช่วงนี้ขอบคุณท่านผอ.ท่านเศรษฐีท่านผู้การกองพุทธศาสตร์และวัฒนธรรมเออบตสิงห์บุรีเจดีสิงห์บุรีสิงห์เหนือโพสิทธิ์ช่องสุพรรณอบตชีน้ำลาย เตรียมตัวนะคะอีกสักครู่ค่ะ หรือยังคะ ก็เป็นทีมหญิงประเภททั่วไปค่ะ ที่เป็นรายการใหม่นะคะในปีนี้ ลำดับต่อมาค่ะนายปริญญาน้ำเนื้อขัน ลำดับต่อมานายชนินสอนศักดาค่ะ อาจารย์ประจบจะมอบสามท่านแต่ท่านที่อยู่ด้านบนก่อนนะคะโอกาสนี้เรียนเชิญท่านธีรพงศ์ศรีประเสริฐท่าน นายกิติพงศ์โอสะคัง เดี๋ยวท่านอาจารย์ประจบขึ้นมาถ่ายรูปร่วมกันอีกครั้งนะคะ ในถือภาพสักครู่และนะคะ ต่อไปค่ะรองชนะเลิศอันดับสอง ได้แก่ทีมบางระจันจูเนียร์ค่ะได้รับเกียรติบัตรถ้วยรางวัลและเงินรางวัล สองพัน บาท อันดับหนึ่งได้แก่ทีมสิงห์ซ็อกเกอร์นะคะซ้อมอยู่ด้านข้างแล้ว ได้รับเกียรติบัตรถ้วยรางวัลและเงินรางวัล สี่พัน บาทนะคะน้องๆที่รักแล้วเรา ที่เรามีกีฬานะคะ เตรียมพร้อมได้เลยนะคะสำหรับรองชนะเลิศจูเนียร์ ได้รับเกียรติบัตรถ้วยรางวัลและเงินรางวัลหกห้าหมดแล้วนะคะตอนนี้เจ้าหน้าที่